สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ที่กำลังติดตามแล้วก็เข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตามทางช่องล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้เนาะมื้อนี้ก็ตรงกับวันพุธเนาะค่ะ วันพุธมื้อนี้ล็อคกิ๊กสิเอารัฐบาลไทยของเซียนหนุ่มมาวางต่องวดให้ เอฟ ซี แฟนคลับ อาจจะช้าแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ อาจจะบ่ได้วางต่องวดต่อติดค่ะมื้อนี้ก็วันที่หกนะคะ ยังมีเวลานะคะ ลอตเตอรี่ก็อาจจะยังบ่หมดเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางถ้าเฮามักค่ะเฮาอันนี้ <laughs> ค่อยไปหยิบจับกันเนาะคะเบิ่งตัวเลขแนวทางของเซียนหนุ่มแล้วถูกอกถูกใจก็ไปหาเบิ่งลอตเตอรี่กันได้เนาะค่ะแล้วมื้อนี้รัฐบาลไทยของเซียนหนุ่มเนาะสิเอามาวางต่องวดคือเก่าเหมือนเดิมสำหรับรัฐบาลไทยของเซียนหนุ่มค่ะตัวเลขทุกตัวนะคะเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะเลขทุกตัวก็อาจจะมีเข้ามีหลุด ล็อกกิ๊กก็กราบขอโทษขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้าเนาะ แล้วก็กราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากเซียนหนุ่มนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง ทางช่องล็อกกิ๊กแล้วก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านเนาะที่ให้การต้อนรับแล้วก็ให้สนับการสนับสนุนในการเบิ่งคลิปของล็อกกิ๊กจนจบเนาะแล้วก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปให้ล็อกกิ๊กติเตือนได้เนาะค่ะแล้วก็ให้กำลังใจกราบขอบพระคุณหลายๆโดยเฉพาะคนที่ให้กำลังใจเนาะมันมีแรงสู้ต่อเนาะค่ะแล้วก็สิสามารถเว้าอัดคลิปไปได้ต่อเนื่องเรื่อยๆเนาะก็สิพยายามหาแนวทางตัวเลขใหม่ๆมาให้ เอฟ ซี ช่วงนี้ก็รอไปก่อนเนาะ <coughs> สำหรับตัวเลขแนวทางเก่าๆก็เดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเซียนหนุ่มกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางของรัฐบาลไทยของเซียนหนุ่มนะคะ รัฐบาลไทยของเซียนหนุ่มเมื่อวันที่หนึ่งหนึ่งที่ผ่านมานะคะหนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา ของเพิ่นกะเข้าไปค่ะ เข้าไปแต่ตัววิ่งตัวรูด จับคู่ให้ไปบ่ถึงเนาะค่ะ มีสามหนึ่ง สามสี่ สามห้า สามเจ็ด มีหมด ข้ามไปเนาะค่ะ <laughs> ข้ามไปบ่มีสามสอง ขาดไปสามสองเนาะสามสองล่าง เพิ่นเลยเข้าไปแต่ตัววิ่งเนาะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของเซียนหนุ่มฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ทางช่องล็อกกิ๊กแล้วก็เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี แฟนเอ่ยเซียนหนุ่มกะเข้ามาทักมาทายกันนะเด้อค่ะสำหรับรัฐบาลไทยอาจจะยังอีกหลายมื้อคือว่าล่ะเนาะแต่ว่าล็อกกิ๊กก็จะลงไว้ให้เพื่อไปเป็นแนวทางเพื่อได้ลอตเตอรี่ถูกอกถูกใจแนวทางของเซียนหนุ่มแล้วอยากได้ลอตเตอรี่เนาะช่วงนี้ก็สิพอมีตัวเลขแนวทางที่เจ้าของมักอยู่เนาะยังหลงเหลืออยู่ถ้าฮอดใกล้มื้อแล้วมันสิหมดเนาะลอตเตอรี่อะสำหรับรัฐบาลไทยเนาะค่ะต่องวดเซียนหนุ่มเพิ่นก็ให้มาแล้วสำหรับรัฐบาลไทยผู้ใดมักก็จัดเนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของเซียนหนุ่ม เอฟ ซี แฟนคลับของเซียนหนุ่ม อันนี้สิเป็นงวดเก่าเนาะ งวดเก่า งวดใหม่คือวันที่ สิบหก พฤศจิกายน เราเอาไปเป็นแนวทางไปรอลุ้นกันเนาะค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนหนุ่ม บนล่างเนาะค่ะ วิ่งมีหนึ่งกับห้าที่เพิ่นให้มา หนึ่งกับห้า สองตัวแปดหางเนาะค่ะ มีหนึ่งเก้า ห้าเก้า หนึ่งเจ็ด ห้าศูนย์ หนึ่งสี่ แล้วก็ห้าสี่ แล้วก็หนึ่งศูนย์ แล้วก็ห้าหนึ่งเนาะค่ะ แต่ตอนแต่ว่าตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นให้มาสี่หางเนาะ มีหนึ่งเก้า มีห้าเก้า มีหนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งสี่เนาะค่ะสำหรับสองตัวแปดหางเน้นเจาะมีอยู่สี่หางเนาะ ตัวที่วงกลมเนาะที่เพิ่นคือเพิ่นเน้นเพิ่นเจาะ สามตัวสี่หางมีเก้าหนึ่งเจ็ด เก้าหนึ่งสี่ เก้าห้าหนึ่ง ศูนย์เก้าหนึ่งเนาะค่ะสามตัวไผมักกะจัดมักนำแนวทางของเซียนหนุ่มจัดไปเด้อค่ะ อ่า อย่าลืมแคปหน้าจอ แคปหน้าจอไว้สำหรับตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยซั่วฮอดมื้อเนาะ กลับมาเบิ่งในแกลเลอรี่เฮามันจั่งสิบ่ คันเผื่อไผค้นหาแล้วค้นหาบ่เจอจั่งซี้เนาะ แต่ว่าล็อกกิ๊กลงไปให้แล้วเนาะสำหรับรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยของเซียนหนุ่ม อย่าลืมแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางช่องล็อกกิ๊กน้องใหม่อีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขทุกตัวเอามาเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังเนาะ ถ้าเลขบ่เข้าบ่ปังล็อกกิ๊กก็กราบขอโทษขออภัยแทนเซียนเซียน แล้วก็กราบขอโทษขออภัยแทนช่องทางทางล็อกกิ๊กเนาะ ที่อาจจะแนวทางอาจจะบ่เข้าบ่ปังเนาะ แต่ก็กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ ที่ยังเอ็นดูแล้วก็เข้ามาติดตามให้ล็อกกิ๊กเข้ามาคอมเมนต์ดีๆให้กันเนาะ ถือเป็นกำลังใจล็อกกิ๊กก็จะเป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี แฟนคลับคือกันเนาะค่ะเนาะ แลกเปลี่ยนกันเนาะล็อกกิ๊กก็จะหาแนวทางมาวาง ให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ติดตาม จะพยายามเนาะค่ะ เพราะว่าจัดสรรเวลาอยู่ เวลาไม่เต็มที่เนาะค่ะ เดี๋ยวสิว่าอ้างแต่ว่าบ่มีเวลาบ่มีเวลาเนาะค่ะ มันก็บ่มีเวลาอีหลี เพราะว่าเรากิ๊กเฮ็ดงานประจำ ทำงานประจำ ถิ่มงานประจำบ่ได้ค่ะ ยังต้องทำงานประจำ เพราะว่าทาง ทางช่อง YouTube ล็อกกิ๊กก็ยังบ่ทันได้มีรายได้หยังเนาะ ยัง เพราะว่าเพิ่งเปิดสร้างรายได้ เพิ่งจะเปิดได้บ่ถึงสองสามเดือนได้สามเดือน เกือบเกือบจะสามเดือน ยังบ่ทันได้ถึงสามจ้ะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะล็อกกิ๊กก็ฝากแนวทางของเซียนหนุ่มไว้คือเก่าเนาะ ฝากขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านเนาะที่เข้ามา กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ทางช่องล็อกกิ๊กกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนคลับโชคดีมีชัยถูกรางวัลที่หนึ่ง สองตัวท้าย สามตัวท้าย สามตัวหน้าถูกรางวัลข้างเคียงเนาะ ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีชัยตลอดเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ล็อกกี้ก็กราบขอบพระคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ